สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุงนะคะ วันนี้เราก็มาเดินเล่นค่ะ ไม่จงนะเนื้อจะเป็นญาติเกาหลีเต้อะ หรือฮูเตียพระราชวังเคียงบกกุงเนอะเนอะ นั่นเจไปต่อรอ ตรงนู้นนะตรงนู้นเขาไม่ได้ จะนอนเจไปต่อรอต่อคิว ปนอยู่บัตรเนอะกำลังจะเข้าไปชมข้างในนะคะ กำลังซื้อบัตรอยู่นะคะ นี่คือที่ซื้อบัตรนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีการซื้อบัตรดีกว่า นี่กดเอาจากตู้นะคะ เสียบการ์ดเข้าไปสิ จ่ายเงินด้วยบัตรนะคะ นั่น
แค่บัตรเดียวเหรอ
ได้มาแล้ว ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรได้มาแล้วนะคะ กำลัง จะไปเข้าชมกันข้างในนะคะ นี่ ได้บัตรมาแล้วนะทุกคน นี่เหมือนกันไหม
ถ้าใส่ชุดก็เข้าไปเลย
เรากำลัง จะเข้าไปชมด้านในนะคะ
ก็เหมือนวัดพระแก้วพระราชวังที่บ้านเราอะคนต่างชาติ
สวยมาก อันนี้แค่วิวข้างนอกนะ หิมะเพิ่งตกเมื่อวาน เพิ่งจะละลายตอนเช้านี่เอง สวยมาก เหมือนในหนังเลยแหละ ถ้าจัดฉากให้เป็นเหมือนในหนังก็เป็นเหมือนในหนังจริงๆ ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่า จะเป็นยังไงนะทุกคน ไปกันเลย อ้าวเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ
เป็นเทคโนโลยี
ตอนนี้ก็เข้ามาถึง หน้าประตูแล้วนะกำลังจะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้กับฮงเฮานะคะทุกคน
อืม
ตอนนี้ก็ถึงหน้าประตูละ ถึงหน้าประตูวังแล้วค่ะ นี่นะคะ ถึงประตูชั้นในแล้วนะคะทุกคน หิมะมันตกเสร็จเมื่อวาน อ้าวไปดูกันเลยว่าข้างในชั้นข้างบน มีอะไรกันอีก เดี๋ยวขอไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก่อนนะ วันนี้ฮงเฮาไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามา <laughs> ไป โอ้ในนี้สวยชอบ อาจจะตุนนายเอกให้เต้านะจะพิมพ์อ้วเองวีไปก็รีจ้าฮะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ กล้องอย่างนี้อ่ะสวยมาก
เนี่ย นะ ไปมุใช้เนอะ
เดินตามข้าง เดี๋ยวนี้นี่ รถคันแค่ได้บอกหันคืนนั้น
นี่ก็คือประตูชั้นข้างในชั้นที่2ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ข้างนอกมี1ชั้นแล้ว กว่าจะเข้าวังได้เนาะมีประตูตั้งหลายชั้น ไปอีกไปอีก
รู้สึกรู้นอนเดี๋ยวจะชิมแสดงหน้าทุ่มเดี๋ยวกูแสดงรู้เยอะรู้น้อยรู้มา เยอะเยอะ
Giờ nó tụi nó tốt rồi thay สัญลักษณ์ nóนะ เยอะแค่ทิ้งได้นะมึงสาวใช่ โน้รู้เนี่ย โน้รู้ตัวจะช่วยจีเจีย นี่มาแล้วเขาบอกจะน้อยจะหนาเขาเจอตัวนะไปจิบไปซ่อนหนาเขาเจอ มันก็เตี้ยดีนะ ใช้จะนักท่องเที่ยวนะจี เป็นน้องตัวไทยด้วย โอ้ตัวน้องตัวเหล่าเกิน สวยเชื่ออ้วน ไป เข้าเฝ้าองค์เหนือหัวไป ไปขึ้นไป <laughs> เข้าเฝ้าองค์เหนือหัว ไป
ไม่รู้เหรอในหนังนี่อันนี้คือทางให้ฝ่าบาทเดินนะ
ไป
นางในไม่มีสิทธิ์เดินบนนี้ได้
โอ้ข้างบนนี้ให้ฝ่าบาทเดินกูต้องเดินในนี้เนาะ
ทางนี้มันสำหรับให้ฝ่าบาทเดินแต่ถ้าเป็นไอ้พวกนางในต้องเดินข้างล่าง
ยังเก้าขึ้นนะ
นี่ก็คือตรงที่พระเอกมานอนก้มหัวเลาะให้ฝ่าบาทให้อภัยไง
จะก็อย่าไปแล้วเดี๋ยว
กูดูหนังอันนี้ไง แล้วพอนีเอกไปหาฝ่าบาทนีเอกเขาก็จะเดินนู่นเอกเป็นนางในกูจะเดินฝั่งนู่น
แล้วพระเอกตัวนี้พระเอกมองเห็นนางเอกตรงนู้นได้ยังไงล่ะ
พระเอกไม่เห็นพระเอกก็นั่นนี่ก็ก้มหัวอย่างนี้ฟ้าบาทอะไรอย่างนี้ไง
ฝ่าบาทนั่งอยู่ข้างในฝ่าบาทจะดูเรื่องบ่เนาะ ไม่ใช่เอาตู้ของเต้เนาะเอาตู้ของเต้เทียเนาะจะหนึ่งซอสื่อเราก็ไทยด้วยหนึ่งน่ะ Dùng cao cơ. Nó chỉ do ui bún để luôn. Như chỗ tôi. เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะ ว่าที่ซื้อตั๋วเข้ามาดูข้างในเนี่ยมีอะไรให้ดูบ้าง
ลิงก็เดี๋ยวเจอวังโลไตอยากหล่อเขาคนเอายิ่งเหยียนล่อเนาะโดยอีสำนักยิ่งนี้สำนักก็บอกว่ามังโลชอบเกาหลี
โอ้เดี๋ยวคือluôn ตกให้เต้าจีรู้nó tôi vậy là tên rồi chúng nó rong vậy đi cái tiền โอ้แต่เดี๋ยวยังไม่thấy rồi cái trong chống thì hậu nà nè tay nhà nó đã cho nó lại à
ตำรวจจะอยู่ข้างนอก
cho kia là lúc nào từ rồi nè họ họ chỉ lý do kia wow không tay họ chơi nhỏ nữa sai họ nông cho tí thì sai không có cái nữa à sai họ nông một cho tí sai một trôn ra không có tiền mình sao họ cho xe rồi nhà tôi sao họ nó đi họ nó chỉ chịu một sao sẽ bù trong gạo đi tới họ nào cho nữa rồi đi nó nữa luôn nó cũng chỉ đã đi nè rồi đi nó nè tôi chỉ tôi quá tay chỉ rồi phải lú xả xe béo <laughs> chỉ cho nó cho tôi tới trong mình chỉ có rau hổ nó nữa nó xí nè rồi đi nó xí nè
อืม วิดีโอ ครับที่นั่งดูข้างบนสิ
สวยบ่
ราคาสวยมาก
ชีไฟใช้nó nè <laughs> ชีไฟใช้nó nè
ขอให้หนูดูปลอดภัย
cô lì nó cũng chỉ tôi cô lì tên nó thế nè cô lì nó cũng có tôi sau một sai tôi sao sao tao nó tôi muốn xe dùng đi chả tụi tôi đi chả là mua ta đi nhưng mà thì tiền còn nó nữa còn nó chơi nhau tự ít nó sai một trò tỏ nữa dùng đi nó nữa là luôn trời là lúa là hồ tiền พระราชวังnó nữa còn nó yêu khó quan nó chở yêu cóที่เขาใช้ทำการประชุมมั้งประชุมขุนนาง Cái mình sai rồi sao tao nó sẽ luôn đi cha. Là sao thì nó chỉ họ là nhau ít cha thì nó sai một đôi sao tí nữa. มันก็ตีเตี้ยบุ้มมายืนตรงนี้มาเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ตรงนี้มา
ต้อง
ตรงนี้ยืนตรงนี้
อันนี้เยอะคนจะสวยน่าดูเลยเนาะ มันนางในในวังหลวงเลยเนาะ
มาถึง ข้างๆบ้างอู้
เอาไว้ให้มันไม่หนาวมากเรามาอีกเนาะ
นู่น อันนี้มันหนาวมากเลยเนาะ ข้างบนนี่เป็นภูเขาหิมะหรือเปล่าวะ อ๋อชอบ
ข้างบนต้องมีวัดอยู่นะเนี่ยดู ข้างบนนู่น
ฉันด่าเราก็มั่วนะเดี๋ยวน้องมูเราก็ย่อตันรอนอนเดี๋ยวคนนอนเราก็ย่อ แล้วบ้านนี้เป็นบ้านของใครเหรออ้วน
โอ้ยัง
บ้านหลังเล็กเนี่ยเป็นบ้านของใครเหรอ
อะไรนะคะ
บ้านหลังเล็กเนี่ย
อันนี้ก็เป็นนางสนมชั้นเอก
ทำไมเขาปิด ประตูไว้
นางสนมชั้นเอกโดนลงโทษไม่ให้ออกจาก หอเหรอออกจากวังเหรอ
เหรอ จะไปดูสองคนนี้สิทำไมผู้ชายแต่งมาเหมือนกระเทยอย่างนี้ล่ะ
ผู้ชายคนนั้นแต่งเป็นผู้หญิงเลยได้จะเห็นว่าเป็นแบบทหารนะ
<laughs> อ่ะ
คือ
บูตรงนี้มันเป็นสระน้ำใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้มันคือสระน้ำใช่ไหมแต่ตอนนี้หิมะตกมันแข็งหมดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือสระน้ำที่เขาเปิดไฟสวยๆใช่ไหมตึกเนี่ย เนอะแต่ว่าตุนโตเล่น MV ของน้องดูไทยดูว่ามาผีก็ ตุนโนอยู่ก็ยทหารวังศึกษา นี่คือเป็นไม่เป็นสระน้ำใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
แข็งหมดเลยเขา
รู้ดาวมันสีลูกปลาเด็ดเถอะจะจงตู้มา เดี๋ยวโจจงเก้าเนอะ จงเก้าเฮงเลียว จงเก้าเตี้ย ที่เจ้าจงเก้าเตี้ย โจหิมะนะปงเราจะมาดาวตา มาจงเก้าชา thì nên có tua sửa chống cơ thế nữa
자, 여러분 우리 경복궁 홍보팀에서 이렇게 경회루 모형을
어 เขาน่าจะย่อเดินเท่าตุกไก่นะตัว ตุกไก่นะย่อตู
제일 층에 기둥 보면은
เพียนะ
손가락 한 마디밖에 안 되지만 바깥은 네모나게 생겼죠? 안에 동그랗게 생겼습니다.
เห็นไหม ลูกเขาสอนนะอันนี้มากับไก่
네, 달라요. 위에는 뭐 이렇게 요 안에 하나 더 있는데 안 열리죠.
เลยเปียจอดีหนึ่งลิกิ้งกือนะ ตัวน้อยย่อตูพิธีกรนะ
찢어나 되겠습니다. 우리 아까 근정문에서 근정전 가시는 길에 길이 이렇게 세 갈래 돼가지고 가운데가 어도잖아요. 왕이 걸었던 길. 여기 보시면 다리가 세 개 연결되는데
หนูก็ต่อเปียโซ่ว่า รู้เจนเดี๋ยวน้องนะหนูก็ต่อเปียโซ่รู้เจนเดี๋ยวน้องลิกิ้งกือนะ
นี่คือมัคคุเทศก์มุ้งน้อย
<laughs> มาพูดเทนมุ้งน้อยว่ะ Rồi có hiện đi là sao còn đi tôi bỏ kia điนะ บอกcái tim hay là rong gạoด้วยนะ บูเดี๋ยวรอเด็กสองคนนี้ลูกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะ บูหันหน้ามาสิ หันหน้ามา ตูน้อยจะกูอยู่กับตูอีเอาหมอก กูอยู่อีตูหนังแบบเลยนะ <laughs> สิกูชี้จะใส่โดนหน่อยเจนจีจีกู บูเอาหมอกสิ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปให้เนี่ย เขาสวยๆเลย
หัวออกดูไม่ได้
สยายผมเหมือนนี่เองเมื่อวานสิ ฮานาทูเซ <laughs> ตรงที่คนนี้ยืนน่ะไม่มีต้นไม้สวยดิ แล้วนะยังรู้บิตัดเหรอไฮนะ เอาเจ๊เคียงบกกุ้ง งู ควงบกกุ้งเนาะหรอควงวันลู ควงวันลูเนาะหรอ โอ้ยเจ้าหญิงเทียสูนหญิงดิจ้านะ nó chỉ cóรู้อ่ะ เจ๊จุกเป็นได้เป็นเนาะนะnó là búa nó cho nên nó có thì tia gì nữa. Nữa chỉ là chơi họ nó vậy bây giờ tao cái họ nó nhiều sai cái nó là bị sai mua đã chỉ là bị sai nó nữa mua nữa trong có cái liều. <laughs> Sợ tôi nhặt tay nó nữa ô trong có thì tiền gì nữa สวยมาก
ดูเด็กน้อยคนนี้สิเด็กน้อยอยู่ด้วยแต่ทำไมใส่เสื้อโป๊
เด็กน้อยไหน
นี่ไง
สองคนนี้เหรอ
อีกคนนึงเด็กน้อยใส่แขนเสื้อ
อ๋อ ที่นี่เราอยู่ที่ไหนหันหน้ามาพูดสิ
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เคียงบกกุง
เคียงบกกุ้ง
<laughs> ควงถ้าเกาหลีพูดจะพูดควง ควงบกกุง
เคียงบกกุ้ง
เคียงบกกุง
เดี๋ยวนี้เราจะพามาเที่ยวพระราชวังเคียงบกกุงกันนะคะทุกคน
เคียงบกกุง
เดี๋ยวตามมันเลยนะคะ
โอ้สวยช่าดูหยดน้ำที่กำลังตกมาสิสวยมากเลยอ่ะบูออกมาหน่อยสิ
สวยแม้กระทั่งหยดน้ำเลยเหรอ
เออ
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือหยดน้ำที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็คือหิมะละลาย
อ๋อเหรอ ไม่ใช่หยดน้ำที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรอ
ดูสองคนนี้สิคือ บูอย่าเพิ่งไปสิ ยืมหน่อยนะ <laughs> ใช่เนาะ จะจูเราจะอยู่ตัวเสียแล้วที ใช้เนี่ยไอเตี้ยเนาะ
แล้วก็พาทุกคนตามหารักแท้
รุ่นเนี่ยเนาะมายงรู้ GPS เนาะ นี่ใครเต้าเนาะนะ เขาก็มั่วชี้ใช้น่ะ
บอกโอป้ามึงต้องแอบถ่ายรูปกันแน่ๆเลยพี่แล้วเขาทำผมสวยๆก่อนนะ
บูให้เขาถ่ายรูปตัวได้ไหม
บาทยังของน้องที่ตีของ
เดิน ตึงใช้เราตัวฟอร์มบ่ายฮะในเตียนป่วยตัวฟอร์มบ่ายเนี่ยของน้องเนาะ
โอ้ยจงที่เศร้านะผมความหวานอย่างนั้นนะ คือองค์รัชทายาทเนี่ยก่อนเนาะ
ตึง ตัวฟอร์มบ่ายเนี่ยเขาตึง โอ้ปอติเตียซะปอกี้ตัวฟอร์มบ่ายเนี่ยเด้อ ยังเก้าเทียนนะ
โอ้เราพบองค์รัชทายาทแล้ว
นี่ย่อโช ลูตึงเนาะเราฮู้เราดิจาลิโล
สั่งประหารมาเลยไหม
สำหรับเนาะสายา ชาตัวน้อนะ ตัวน้อนะ ตัวน้อยกแค่ตัวห้องเต้นนั่นนะ
ฉันก็เลยไปปะ
จะตัวห้องเต้นเนาะถ่ายเป็นพาเถอะ <laughs> มู
เราไปทำความรถท่านช่องเต้บอกว่าไม่สวย
นี่ก็ใช่น่ะตีnhẹ cái mà nhớ phong cho nhân động nữa mà trong cao chân hả <laughs> Nè lấy đó tôi thầy đua nữa nè con nhớ thầy đua nữa nè bây giờ mua sai sao hậu thì ha sao hậu mà đó chị
เป็นที่สุด
cho nó như nó tôi thầy đua anh thầy ta chỉ để mua luôn. ดูผีบ้า ลงเจ้าเหรอลูก เจดี เจ็ดชั้นหรือนอน
มาถึงนี้ทำไมอุ่นล่ะ
เขตนี้น่าจะแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดูสิเนี่ยเห็นไหมเสาธงแต่ละเสาเนี่ย รัวจงตู้รัวเลียว เตาเลียว จงตู้ช่าง ทีนี้น่าจะเป็นลานที่เขาทำพิธีมั้งลานเนี่ย
อันนี้12นักษัตริย์ราศีอ่ะ12ราศี12นักษัตริย์ โอ้
ขมาสมิดา
ตรงไหนละคุณ
จอกเกียหรือพระเจดีย์เจ็ดชั้นนอนนะ ยังก็เกิด ไม่ขึ้นมั้งไปขึ้นทางนู้นมั้งบันไดอยู่ที่นู่น ไม่บันไดอยู่ที่นี่ไง เห็นไหมบูเห็นบันไดนู่นไหม ไปขึ้นบันไดดีกว่า เออจงเก้าใช่
อันนี้คือร้านที่อะไรนะ ไอคนดูนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่
คนดูเลย
คนดูดวงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
โหราศาสตร์เหรอ
นักทำนายโหราศาสตร์ที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่หนังซีรีส์เขาชอบเรียก
ก็เรียกว่าอาจารย์เนี่ย
เทพธิดา
อ๋อ
เออ เทพธิดา
โอ้รู้ตึงเราลงก็ชา
อันนี้สวยมาก
เราอยู่เจดีย์1 2 3 4 5 6เจดีย์6ชั้นข
ลูกจะสอบของเราแล้วก็ไปทำนา
องเทพธิดา
ต้องไปซื้อฟิล์มมาติดกระจกโทรศัพท์แล้วพี่
ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวปีหน้าเขาซื้อเครื่องใหม่ให้
บอ
เบาตัว ซื้อคู่เลยไงโน้ต22ไง
ปฏิเสธ
เดี๋ยวปีหน้าเราซื้อโน้ต22คู่เลยไง เนาะ
จะ22เลยเหรอ
ก็ปีนี้ปี22ไงถ้าปีนี้ไงเดี๋ยวรอให้มันออกก่อนปีนี้ค่อยซื้อ โอ้เราชิวุ้นเยี่ยมสาวนะ คนเราจงเก้าเกอ โอ้คนเราเกินเด้อรู้เจดี7ชั้นคนเราเยี่ยสาวเกินเด้อนะ
โอ้ยสวยจังเลย
ทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะ เล็กก็หมดปะใช่ไหม เล็กกี่แม่เที่ยว ฮาริปก็ ตีกันตัวเส วันนี้จะเราอ้วนเลยล่ะ วันนี้ก็ไอ้จิ้งเขาตายจังกูจิ้นเลยเลยเนี่ย เออ มันก็จิ้งจอกกินละหอเนาะฮะ เออ <laughs> หนูยังเบื้องหลังกันถ่ายทำเด้อ ตะโล เย้ โอ เป้ เปล่าเต่าโล <laughs> เออจงก็ติดเตี้ยเนอะขอนอนนะ ตันรอรู้เจ๋เนาะเจนี่จงก็ตั้งฉันเอามาเขาอยู่ว่าช้าไอ้โบราณเหรอฮะเขาช้าตีเนาะมาเขาอยู่ช้าตึกว่าปัจจุบันเนอะจะตึกตีเนาะจะตึกปัจจุบันเนอะ
เปียกหมดแล้วนี่โอ้ยไปดูเมืองของกินตรงนี้
แม่นเขาก็ปิด เออไปดูเมืองของกินเหรอ ข้าตอนน้องเสียเหลือมือละชิ้นเนาะเนาะ หมูเนอะ เฮ้ยตรงนี้เขาให้ปั่นจักรยานนี่ หรือว่าเขาให้ทำอะไร ที่นี่มาที่นี่นี่เริ่มทันสมัยแล้ว <laughs> เกาหลีเริ่มทันสมัยแล้ว
นี่ไงหมู่บ้าน ใช้ฟางใช้
อันนี้คือบ้านโบราณใช่ไหม ในนี้อ่ะเดี๋ยวแวะไปดูบ้านโบราณในนี้หน่อย อ๋อนี่เกาหลีเจ๊โบราณสมัยพวกถูอีเนาะเนอะ อันนี้คือที่หมักกิมจิใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นที่หมักกิมจิสมัยก่อนเนาะ โอ้ดูบ้านโบราณสิ โอ้ แล้วกองฟางนี่คืออะไรเหรอบุ ใจเรารู้นุ่งตีน้อยมินจีรู้นุ่งอยู่ป้องเลย ฉันนอนตัวเยอะรีเปล่ามงเก่าจีนาทีแล้วนะ เรามุใช้ตัวชาติน้องชีแล้วมื่อดักชีอ๋อ บูจูหิมะน้องหมอก็รุมบลัว บลัวมันโตมาเสียท่าของน้องมาจ้ามั่วนะ เขาขายอะไรบ้างอะบู ขายกาแฟป่ะ
ร้านค้าโบราณอ่ะ
ร้านค้าโบราณเหรอไม่โบราณแล้วมั้ง ดูวินเทจมากเลยนะ
เขาแค่จำลองเหตุการณ์
เนาะ แล้วบ้านหลังนี้คืออะไรเหรอ
อ๋ออันนี้มีโคกระเดื่องด้วย
บูนี่เหมือนบ้านเขาสมัยก่อนเลยสมัยก่อนเขาก็อยู่บ้านอย่างนี้แหละ
เป็นห้องครัวนะแม่
เราเป็นคนโอ
เออมัน้
เรามะม่วง
เป็นห้องครัวแบบมีโคกระเดื่องด้วยนะแม่
มั่วขอจอ
โคกระเดื่องดังเติ๊กเติ๊กเติ๊ก
อ๋อเรามั่วขอจอหูที่ชีเนอะ
เนาะดูดิโคกพอดีเนาะ
nó mà yêu khó cho điสมัยเขาอี nó là mong là cũng muaนะ มงเทียเกาหลีแล้วเนาะอีอย่าง
ดูมาดูข้างหลังนี่สิ
ข้างหลังมีอะไรเหรอ
มันเป็นล้อหมุนนะเห็นไหม ใช้ระบบน้ำหรือเปล่าวะใช้ระบบน้ำตำหรือเปล่าเนาะ
น่าจะใช่
น้ำหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ตำข้าวอ่ะ ใช้น้ำตำไม่ต้องใช้แรงคน
น้ำมาจากข้างบนไงเนาะ
ใช่เออไม่ต้องใช้แรงคนอ่ะ
ไหลมาจากข้างบนแล้วตกมาใส่นี่แล้วก็มันก็หมุนอย่างนี้แล้วก็โคกข้างในบ้านก็ตำ
โอ้ฉลาดจัง
กรุบกรุบ กรุบกรุบกรุบอย่างนี้นะไหม
ทำบ้านแล้วก็จะมีต้นไม้
โอ้ทำไมต้นไผ่ที่นี่สวยจังเลย
ไปดูหลังคาบ้านที่นี่ซะก่อน
ใช้ไม้ทำไง สมัยก่อนบ้านพวกเขาก็อยู่อย่างนี้แหละบู nó chỉ là chăm rong cho rồi cú bu thôi ta phải sai nó nữa nó chỉ hơi cho rau nó chỉ hơi cho rau cho cái cho đồ cho pa ta chỉ mà bông đó chỉ tua ta rồi <laughs> Nó chỉ số lúc nó vô đó chị lúc nó không làm cảรู้จ้ะ ไม่รู้แหละเขาไม่กล้าเนอะน่าจะให้เข้าอยู่
เข้าฝั่งนู้นไงข้างหน้า
เจ้าเนี่ย หุ่น ไล่กา ไม่ใช่
ที่เก่า
สุสานจำลองสุสาน เยอะเลย น้องไงเยอะ จ้าเนาะนะเนาะ เลย là búa chúa rồi biết sai nó nhân già nó nè già sao mày thấu ú nó โรงเรียนnóนะ จะ รุงโกđi khổ nó cho chầm lông số cha lộ thâu khổ nó cha rung cổ trẻ chết chết ít chê thế này. <laughs> เฮ้ยเราเจอขอนปอตู้ ปอตู้ไหนเอ๊ะนะ ปอตู้ไหนเอ๊ะลงเกาเกอ เนี่ยใส่ดูอตู้ไหนเอ๊ะนะ เดี๋ยวจงสนหิมะปงเรามาเดินพอ ลงเกาเกอ เนี่ยใส่อตู้ไหนเอ๊ะเนาะ อตู้ไหนเอ๊ะเหรออตู้ฟาร์มบาทนะอตู้ฟาร์มบาทยังพูดเปียวอตู้เพลยังพูดเปียวพูดเปียวไปเราไปส่องฝาบาทกัน <laughs> เราไปส่องฝาบาทกันดีกว่า <laughs> เนาะตัวเหรอ อย่าผัวห้องเต้เลยเตี้ย เด้อก็ลงเด้อก็นะ นี่กูปอนะ ลงเด้อก็เลย อย่ามาจี้ดูเด้อเจ้าบูนี่คือน้ำใช่ไหมน้ำแข็งใช่ไหม เราไปดูน้ำแข็งไหม เนาะลงเท่าใช่ <laughs> เด้อก็ลงเด้อก็ เสียตัวเนี่ยไทย สวยเนาะ โอ้สนอปงปง เดี๋ยวเด้หัวนอเด้อ เด้ขอตาเออยังเก้าชา หิมะตกน้ำแข็งหมดเลยบู น่าลงไปลองจังเลย ลงไปสิ สีเทียก็เทีย บูโดดลงไปสิ บูมายืนตรงนี้เดี๋ยวเขาถ่ายด้วยยืนตรงนี้ หน้านี้เลย มาเอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามา <laughs> เราก็เห็นแบกแต่กระเป๋า ดูก่อนนะ สวยใช่ หันได้มาสิดาวหมดแล้ว น่ากลัวจังเลย
นี่กูละ ถ่ายให้กูด้วย
รู้ประเด็นว่าฮูริจ้า ป้าอ่านไปเถอะ
Do not eat her.
เย็นเอ๊ะไอ้เต้าเนาะสาไทยด้วยอย่าตูฟาร์มบาโตแท้เนาะ ไม่ใช่นะ
นี่ไปยืมเลยต่อเรื่องฮะ
นู้ใช่ฟาร์มบาโต
ห้ามขึ้นยืนหรือเปล่า ห้ามลงน้ำหรือเปล่า
ไทยด้วยจอเนี่ยจะตอนนี้ไอ้เต้าเนาะด้วยนะ Giờ nó chỉ thiếu bao mồm nữa bên chi ta là chê là nhiều ba lông nó lo luôn đi bên chi ta là chê bây giờ muốn chế rồi nữa. Rong cao cứ nữa lo xa bên chi ta là chê chẳng nó bây giờ nó muốn chế rồi nữa. Rong cao xa họ chua xìa gì à sao nó bông đỡ bao thì thấy thế mà chỉ mua đi nó đâu sai nữa bỏ nhá thì câu lý tế nó sửa bây giờ là muốn chế rồi nè nhớ rong thế rong xía nè sai để video nó là cho thật cơ nè mà xin chỉ đua cho lùi đại video.